สวัสดีครับวันนี้มาเจอกับ ช่องสายน้ำฟองโฟมได้ที่ YouTube นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe โฟมในช่องของสายน้ำฟองโฟมเป็นภาษาไทยในที่ Facebook นะครับเนาะวันนี้น้องโฟมก็จะมาพูดคุยคือหนึ่งเราเป็นคนแบบว่าพูดเก่งอะไรอย่างเงี้ยอยากให้มีคนติดตามเยอะๆก็อย่าลืมติดตามเราเนาะเราชอบเล่นแอป TikTok มากเราไปดูคนอื่นมาแล้วเราก็ชอบเพลงหนึ่งอะที่ตอนสมัยมัธยมเราอยากให้มันมีมากเลยเนี่ยมันตรงแบบว่าชีวิตมากเลยอะ คือสมัยเนี้ยดีนะมีแอป TikTok เล่นแล้วก็ใช้มือถือได้สมัยเราอะมือถือยังถ่ายรูปไม่ได้เลยอะจะถ่ายรูปได้ก็ถ่ายไม่ชัดอะไรอย่างเงี้ยฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้มี YouTube ทำให้แบบว่า มันสนุกอะมันดีขึ้นอะเราก็ใช้ แอปพลิเคชันต่างๆเรียนเนี่ยชอบนะชอบท่อนเนี่ย
กามเทพบอกพี่ สุขใส่กันคือจังไก่ตี
เนี่ยอยากแกล้งคนอื่นเนี่ย มีคนเคียงคู่ควงแขนไปกินชาบู เนี่ย ดีมากเลย TikTok
หลังใส่จักบาทแน่นะ
ละแม่นว่าคน
หลังใส่จักบาทแน่นะ
แม่นว่าคนที่เป็นเนื้อคู่อีหลี เอ้ยชอบมากอะไรอย่างเงี้ย ใช่ก็อย่าลืมติดตามเราได้ใช่ นะครับแล้วก็มานั่งพูดคุยกันได้วันนี้เราก็ มาคุยกันดึกๆประมาณ4 ทุ่มแล้วก็หลังจากที่เราลงเวรมาอะไรเงี้ยเราก็จะมาพูดคุยกันได้ถ้ามีคนกดไลค์กดแชร์เยอะเราก็จะได้พูดคุยบ่อยๆอันนี้เราไปกินร้านใหม่มาล่าคือแบบ ไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่าเนาะ เพื่อนๆร้านเนี้ย คือมันเผ็ดมากแล้วก็ ดมกลิ่นก่อน มันได้กลิ่นหม่าล่าจริงแต่มันจะมีอีกร้านนึงจะอร่อยแต่ร้านเนี้ยเขาจะทำแบบ มันดูเปียกๆอ่ะเขาจะ แล้วคือ คือมันไม่ค่อยอร่อยอ่ะ น้ำใบเตยหอมเราอะเป็นคนชอบกินน้ำแข็งแล้วก็ใส่แก้วเฮติเอาไว้ไปที่ทำงานไปอะไรอย่างเงี้ย สะดวกมาก ตัวนี้ได้ฟรีนะแก้วใบเนี้ย ใช้มาจนเยินแล้วแหละ ได้ฟรีจากการทำบัตรเครดิตอะ เออ ใช่ เดี๋ยวเราจะทำคลิปมาบ่อยๆนะ เพราะว่า จะได้เริ่มมีฐานแฟนคลับอะ เผ็ดมาก ความจริงเราไม่ชอบกินร้านนี้หรอก เพราะว่า เป็นร้านใหม่อะ เขาทำไม่อร่อยอะ เราชอบกินปูอัด วันนี้หวยออกเซ็งมากไม่ถูกหวย เซ็งเว่นอุตส่าห์มั่นใจว่า827เนี่ย ร้านเนี้ย อีกอย่างหนึ่งก็คือปูอัดไม่สด อันเนี้ยไม่สดอ่ะ เพราะว่า กลิ่นมันจะออกเปรี้ยวๆอ่ะ แล้วก็ทำไม่อร่อยอ่ะ ดูเละๆแปลกๆดูเละหมดเลย ไม่สดเหรอ ดูไม่น่ากินอ่ะสิ ร้านนี้ต้องปรับปรุงเลยนะ คือหนึ่ง เราอะชอบทำช่อง YouTube ชอบพูดคุยอย่างเงี้ยเราเป็นคนพูดเก่งด้วยแล้วอีกอย่างก็เราอะมีแรงบันดาลใจก็คือ เราเห็นคนอื่นทำ YouTube แล้วมีผู้ติดตาม แล้วก็มีคนพูดคุยให้กำลังใจส่งของกินส่งของฝากส่งของต่างๆให้รีวิวเราก็อยากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแบบนั้นบ้าง อย่าลืมกดไลค์นะแล้วก็กดติดตามเราก็จะทำคลิปบ่อยๆใครไม่ดูเราก็จะทำเนาะ เพราะว่า ถ้าเราไม่ทำเราก็จะไม่ประสบความสำเร็จ อะไรก็ตามในชีวิตอย่างเช่นการซื้อหวยถ้าเราไม่ซื้อแล้วเราจะถูกรางวัลที่1ไหมใช่ไหม เราก็ต้องซื้อทุกงวดไม่ถูกก็ไม่เป็นไรงวดหน้าก็ยังมีใช่ปะ เพราะว่า โอกาสไม่คอยใครนะ ซื้อไปเลย ใบสองใบ ถ้าถูกมาก็6 ล้านนะใบหนึ่ง ก็อย่าลืมติดตามนะช่อง Foam Chanel FOR FOAM CHA อ่ะ NEL Channel Foam Channel นะอย่าลืมติดตามแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กันพูดคุยกันคอมเมนต์มาได้ถามอะไรได้ ถามอะไรได้ ปรึกษาพูดคุยได้หมด เราเห็นคนอื่นอ่ะโห มีแฟนคลับเยอะมาก เราก็จะต้องทำให้ได้ประสบความสำเร็จ ช้าหรือเร็วขอให้ประสบความสำเร็จ บางคนใช้เวลา5 ปี 10 ปีอ่ะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จไง น้ำใบเตยหอมเราชอบกินใส่แก้วเฮติกินได้ทั้งคืน พรุ่งนี้เช้าก็ยังกินได้ เป็นคนชอบกินน้ำแข็ง เฮ้ยเหมือนหมดแล้วเหรอ หอมชื่นใจไม่หวานมาก อย่าลืมนะทุกคนเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเราก็มาคุยกันใหม่เนาะบ๊ายบาย วันนี้ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย